けてあげるからありがたく思うのね。
โอ้โห นี่เลยต้องตัวนี้เลย โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาล่าโนเอล บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เล่นตั้งแต่ซีซั่นนี้ ยันจบเกม end game จนยันเลิกเล่นยันโอ้โห บอกเลยว่าไม่รู้จะยันไปถึงไหนครับ จังหวะนี้ เป็นตัวละครที่โคตรของโคตรจะเก่งและโคตรของโคตรจะเก่งสำหรับ PVP และ PVE มีนี่บอกเลยสบาย แต่ปัญหาหลักๆ คือผมเป็นสายฟรีแล้วเก็บตั๋วได้แค่ 140 ตั๋ว ไม่รู้ว่าจะพอกับการตามล่าโนเอลหรือเปล่า แต่อย่างน้อยผมก็มีกุญแจแห่งแสงเลือกไว้แล้ว แต่ภารกิจก็อาจจะนานนานกว่าจะทำเสร็จ แต่ยังไง ยังไงอะ ยังไง ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็เปิดไปเลยครับ10เปิดทีเผลอจังหวะนี้ ฮึบเอา หวานเจี๊ยบ ยังไง ยังไง ยังไง
おい、
โอ้ย
その肉から離れろ。
ถอยไปจากตรงเนื้อนั่นนะเอาอะ
ここはこのチャーミーの出番だね。
ชามี่นะครับผมตัวแรกที่ออกจาก ID ของเรา ข้ามเลยแล้วกัน โอ้โห ตัวแรกเราก็เปิดได้ชามี่ ตัวที่สอง โลที่สองของเรา โนเอล มา สองตัวสองตัวในโลเดียว โอ้โห หวานเจี๊ยบ ขอโนเอลครับขอโนเอลโนเอลโนเอล เฮ้ยยังไงโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวข้ามเลยแล้วกันนะ ได้ skill ติดตัว ตายแล้ว โลที่สามไป เอาละเอาละเอาละ ฮึบเอา มันต้องมาสักทีดิวะ ลืมตาจนตาจะบอดแล้วเนี่ย โนเอล
おい、
โอ้โห
その肉から離れろ。
ชามี่นะครับ
ここはこのチャーミーの出番だね。
ตัวตาม ตายแล้ว เอาแล้วไง เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ ตัว ที่ไหนเนี่ย ตัวที่สี่โลที่สี่ไป นี่แหละ2ตัวในโลเดียวกัน2ตัว โอ้ เฮ้ยนี่มันวันอะไรครับเนี่ยมันเป็นวันดีของผมจริงๆนะเนี่ย คือแบบออกทุกโล ออกทุกโลจริงๆครับ แต่ไม่ขอการ์ดนะขอโนเอล ขอโนเอล ไม่ใช่ ไปก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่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  โนเอล โนเอลอย่าบอกนะ โอ้โหการ์ดชามี่ น่าจะเรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห พอดีวันนี้เราจะมาหาชามี่กันนะครับ ที่ไหนล่ะเวน โลที่5ไป เอาล่ะ2ตัวในโลเดียวกันล่ะจังหวะนี้มีลุ้น ยังไง ยังไงแล้ว ออกทุกโลบอกเลย ขอละโนเอลโนเอล ขอโนเอลครับ
僕は
โนเอลครับโนเอล ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โนเอลจังหวะนี้โนเอลต้องมา กระทิงดำ หน่วยกระทิงดำ หน่วยกระทิงดำ เฮ้ย ขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อย ขอลุ้นหน่อยนะ หน่วยกระทิงดำ
全員
ยังไง ขออนุญาตลุ้นครับขออนุญาตลุ้น
あら
ขออนุญาตลุ้นครับ ขออนุญาตลุ้นครับ
あら。
ขออนุญาตลุ้นขออนุญาตลุ้น เอาแล้ว
私が
อ้า
あんたを守ってあげるわ。
ว
つけてあげるからありがたく思うのね。
ออกทุกโลจนมาจนได้ครับตอนนี้โอ้โห ถือว่าภารกิจเราเสร็จสิ้นนะครับ จังหวะนี้เหลืออีกตั้ง90ใบ ได้ทั้งเหรียญตา ได้ทั้งตัวโอ้โห สุดจริงๆ แต่ อีก90ใบ เราจะเปิดให้หมดเลยเผื่อได้โนเอล5ดาว นี่ไม่ได้ขิงนะ พี่นะของจริง เนี่ยขอ2ตัวในโลเดียวกันโชว์เขาไปหน่อยดิโป โป โปครับ โป ขออนุญาตข้าม ขออนุญาตข้ามเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดวงเราก็ต้องมีตกบ้าง โอ้มา นี่แหละ2ตัวในโลเดียวกัน โอ้ ไม่ได้โม้ ยังไงครับยังไงครับ ปึ๊บ ขออนุญาตลุ้นขออนุญาตลุ้น ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนเลย โอ้โหซิสเตอร์
私はみんなのシスター。
ไปก่อนเลยซิสเตอร์ เอาไปก่อนเอ้า
私に近づくな。
หลุดเลทปะนี่
戦場が我が伴侶だ。
เรียบร้อยครับหลุดเลทจังหวะนี้ ออกเป็นชาลอต เอาละครับ ไปที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย80ป่ะไปที่80โอ้โหมาให้ชื่นใจหน่อยเว้ย ฮึบ นี่ดวงนี่อยู่ในห้องฟิตนะดวงแข่งโป๊กบอกเลย ยังไง ไปก่อน
すみません。
ขอโทษนะครับแต่ถึงที่จำกัดแล้ว
もう限界なんで妹に会いに行っていいっすか？アリー以外はどうでもいい。
ครบเซต ครบเซต ครบเซตบอกเลยว่าครบเซต
君も僕の友達に。
ไปก่อนเลย โอ้โหเรียบร้อยได้เกมอีก มันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อแล้ว ขออนุญาต เอาไปสัก6ตัวนะ ขอให้6ตัวทองมา เฮ้ย6ตัวลุง6ตัวลุง6ตัวลุง โอ้ย ยังไงเนี่ยเกมบั๊กหรือเปล่ามาทุกโลเลย
金色の夜明け。
เกมบั๊กหรือเปล่าครับ
すみません。もう限界なんで
ก็แต่โนเอลไม่ออกเลยเหรอวะ
妹に会いに行っていいっすか？
เฮ้ย
アリー以外はどうでもいい。
เอาอีกแล้ว ได้ซ้ำอีกแล้วนะ เฮ้ย ขอ ออกเลยไหมเนี่ยโนเอลเนี่ยอีก5ตัวเนี่ย จบเลยเนี่ยโนเอลอีก5ตัวจบเลย ฮะ โอ้ ทางขีดจำกัดไม่ได้เว้ย turn นี้ ยังไง ขออนุญาตข้าม ถ้าได้โนเอลอีกตัวหนึ่งคือขออนุญาตพอนะครับ เก็บเพชรไว้บ้างเอ้ยเก็บตั๋วไว้บ้าง เอาไว้เปิดจูเลียส โอ้ โอ้ ตาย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  ตาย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  อย่างนี้ตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย อย่างนี้ตายรถด่วนถามหาเลย ตาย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  มาปูมา เดี๋ยว ทำใจก่อนทำใจก่อน เหนื่อย บอกเลยว่าดวงนี้สุดๆมาก ได้มากี่ตัวแล้วชามี่2นะ หรือว่า3แล้ว โนเอลอีก1ก็ ไอตัวนี้อีก1โกดมันชื่อโกด โกดได้โกดอีก2โอ้ นี่จะเยอะแล้วนะ อ่ะเปิดทีเผลอไปหนึ่งทียังไงนะจังหวะนี้ เปิดทีเผลอ เอ๊บโอ้โห ตายแล้วเข้าโรงพยาบาลไหมนี่ เกลือขนาดนี้ ด่วนอีกแล้วรถด่วน ตามหาอีกแล้วนี่ ข้ามก่อน รถด่วนขบวนสุดท้าย2โลในตัวเดียวกันเนี่ย ยังไง ลุง ไม่ตื่นแล้ว ลุงไม่ตื่นแล้วจังหวะนี้ รถด่วนก่อนนี่อ้าว ไป ขอนะลุงขอนะ ลุง 1 2 3ฮึบ โอ้ ยังไงลุงอ้าวได้ลุ้น โลสุดท้ายได้ลุ้นได้ลุ้น โนเอลอีก1ตัวขอโนเอล1ตัว
身分と力の差を見せつけてあげるよ。
โนเอลครับขอโนเอล1ตัว
私は
โอ้
あの方のために。
นี่พอได้อยู่นะ เอ๊บ ยังไม่ใช่ มาครับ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  ไปเอาไปดิเอาโอ้ มาครับมาครับมาครับ ด่วนครับด่วนครับ โนเอลครับโนเอลครับ ใช่ครับโนเอลครับขออนุญาตโนเอลครับไม่ใช่ครับ โนเอลครับ โนเอลครับโนเอลครับข้ามด่วนเลยข้ามด่วนเลยครับจังหวะนี้
あの方の。
โอ้ยอย่าบอกนะ
素晴らしい絵が描けそう。
โอ้โห สุดเลทอีกแล้ว
最高の一枚を描くぞ。
ตีบับเบิ้ล
男マグナ様の音。
ตายตาย จุดเลท หลุด เลทอย่างนี้ มันไม่คุ้มซะเลย เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันว่าวันนี้ เราได้อะไรมากี่ตัว
おい小僧、出番だ。
โอ้ เราได้มา1 2 3 4โอ้ ถ้าจำไม่ผิดเราได้ชาร์ลอตอีก1 ตัวเป็น5
戦場が我が伴侶だ。
助けてあげるから。
เราได้โค้ชอีก
マリー以外はどうでもいい。
1ตัว เป็น6โอ้ ตามี่
ここはこのチャーミーの出番だね。
ได้กี่ตัว เป็น6แล้วเป็น7โอ้โห สรุปแล้ววันนี้140โลเอ้ย140ตั๋ว ก็เท่ากับ14โล ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7ตัว ก็ครึ่งของครึ่งนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวผมอยากทำคลิปอีก อาจจะมารีวิวโนเอลให้ทุกคนดูโนเอลสายฟรีแต่ ก็คงแรงสู้สายเติมไม่ได้หรอกนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม See you บ๊ายบายครับ